โอ้ยแอนโทเนียมงแน่เลยเพราะอะไรวะวันนี้ขลังมากไงใส่ชุดพระแม่ธรณีบีบมวยผม ปรากฏว่าก่อนที่จะใส่ชุดนี้ขึ้นเข้าประกวด เกิดแผ่นดินไหวเลยอ่ะคิดดูสิว่า ขลังขนาดไหนอ่ะแผ่นดินไหว รับรู้ถึงไทยรับรู้ถึงเชียงราย ชุดพระแม่ธรณีบีบมวยผมแล้วก็ แอนโทเนียทำได้ดีมากบนเวที สุดยอดเลยทำให้ตะลึงอึ้งกันไปทั้งสตู ขลังมากมงแน่มงแน่ค่ะคุณผู้ชม สิบเต็มสิบสิบเต็มสิบมงแน่ค่ะมงแน่ค่ะ ชุดประจำชาติต้องให้แอนโทเนียนะ ต้องให้ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ ชุดประจำชาติอ่ะต้องให้ไทยแลนด์เลย ไทยแลนด์ ทำได้ดีมากเลยอ่ะสิบเต็มสิบเต็มสิบเต็มสิบมงมงมง ขังมากขังมากมงแน่มงแน่มงแน่ รอชุด final อีก final มงแน่ค่ะ ภูมิใจมากเลย แอนโทเนียมง ชุดประจำชาตินี่แอนโทเนียมงเลย อืมชุดประจำชาติไง นี่ ป้าพอลล่าประกาศวางมือ president ของมิสยูนิเวิร์สอย่างเป็นทางการปิดตำนานป้าพอลล่าในฐานะแฟนนางงามที่ผ่านมาต้องขอบคุณป้าพอลล่าที่คอยสร้างความสุขความสุขให้กับพวกเราอยู่เสมอนะคะ ลาออกแล้วก็ให้แอนจักรพงศ์เป็นค่ะ คุณเทย่าสวัสดิ์เรืองชัยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเทย่าก็อยู่วงการนางงามนะ คุณเทย่าเนี่ยอยู่วงการนางงาม คุณเทย่าเคาะมาเร็วใครมงคุณเทย่า <laughs> คุณเทย่าสวัสดิ์เรืองชัย อยู่วงการนางงามมาก่อนคุณเทว่าเทเทย่าเนี่ย นี่ไงให้คุณผู้ชมเปรียบเทียบเลยนี่ตรงสนามหลวงไงพระแม่ธรณีบีบมวยผมแล้วก็นี่ไง นี่เห็นไหมมงค่ะมงค่ะขลังมากค่ะ อึ้งทั้งสตูอึ้งทั้งประเทศอึ้งไปทั่วโลก ต้องให้แอนโทเนียมงแอนโทเนียมงชุดประจำชาติเนี่ย นี่คุณเทย่าบอกน้องสวยเด่นด้วยความมั่นใจมากค่ะ รำสวยด้วย ด้วยที่องทีกริยาบนเวที สุดยอด ให้มงให้มง พระแม่ธรณีเป๊ะเวอร์ แอนโทเนียโพซิลรับชุดประจำชาติมงค่ะมงค่ะ นี่เปรียบเทียบเลยเปรียบเทียบเลยมง ทำดีมากให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ อันเนี้ยวันนี้ให้มงเลยให้มงเลยแอนแอนโทเนีย you are the best in the world the best in the world the best in the world ทำได้ดีมากคะแนนเต็มสิบนะให้สิบเลย the best in the world the best in the world ขลังมากขลังมากขลังมาก อันนี้โอ้โหสวยมันขลังมันแบบกริยาท่าทางการรำการเคลื่อนร่างกาย สวยมากๆดุจนางในวรรณคดีนี่แหละ พระแม่ธรณีบีบมวยผมดูแต่ท่าทางเนี่ยเนี่ยดูสิคะมงค่ะแอนแอนโทเนียมง แอนโทเนียมง Best in the world สุดยอด ลุ้นตั้งแต่เช้าเลยว่าจะใส่ชุดไหนออกมา <laughs> เทวสตรีศรีอโยธยา มาเทียบกันชุดประจำชาติคนอื่นนะ อันนี้นี่ของประเทศ คุณผู้ชม สิบเต็มสิบสิบเต็มสิบ ประเทศเออมันเหมือนคาบาเร่ คาบาเร่ที่โชว์ที่พัทยาไงคาบาเร่ ประเทศไทยสวยที่สุดค่ะ National Costume Competition Miss Universe สองพันยี่สิบสาม Thailand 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 มากเลยค่ะโอ้โห ขนลุกจริงๆเลยค่ะขลังมาก ขลังจริงๆค่ะ มงแน่เลยอันนี้ขลัง เปิดภาพเสียแป้งนาโนดฉลองกับมงมงมงถ้าชุดประจำชาติออกมาอย่างนี้มงค่ะ มาดูน้องเอริเซียลูกสาว